เมื่อวันอังคารเนี่ย เมื่อวัน วันก่อนที่เมื่อ เมื่อต้นเดือนน่ะก็ คุณภัคโครินทร์นะครับแนะนำแล้วก็ชวนผมให้ทำธุรกิจด้วย แล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยเห็นผมเป็นหมอไงผม ผมเป็นแพทย์ประจำตำบลไงแล้วก็รู้จักคนเยอะแยะอะไรเงี้ยอยากให้ทำด้วยแล้วก็ผมก็เป็นเบาหวานความดันไขมันเกา แล้วก็ ปวด หัวเข่าหัวเข่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็ มือตีนชาด้วยนะแต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วหายโดยไม่รู้เรื่องเลยฮะ ตั้งแต่ปิดเอ่อ X X สามสิบเก้านะ สองวัน วันแรกก็ปิดไปเฉยวันที่สองเนี่ยปวดหูครับ ปวดหู ปวดหูปวดมากเลยแต่ไม่ใช่ปวดข้างที่ที่ดับนะปวดข้างดี อ่าแล้วบวมด้วย ปวดแล้วบวมด้วย ก็เลยผมก็เลยใจไม่ดีก็เลย ปรึกษาคุณพระโครินทร์ผู้นำเนาะ ก็เลยก็ย้ายย้ายย่อนจากติดใต้สะดือมาแปะที่ข้างหูได้ไหนบอกได้ผมย้ายได้ไม่ปัญหาแล้วก็ ก็ลองย้ายดูครับ ก็ย้ายมาแปะ ตอนหัวค่ำกลางคืนก็นอนหลับสบายฮะ พอเช้าขึ้นมาโอ้มัน ขอบคุณพระเจ้าเลยบอกว่าโอ้โหได้ได้ยินครับข้างขวาเนี่ยที่ที่ดับมาสองปีเนี่ยได้ยินครับ ก็ ฟังโทรทัศน์ก็ได้ยินชัดแล้วเอาโทรศัพท์ที่พูดคุยกันเนี่ยเอามาฟังเอามาติดไว้ข้างข้างหูที่ที่หูดับอ่ะมันได้ยินขึ้นมาอีกครับผู้ขอบคุณพระเจ้าครับที่ว่าเอ๊ะมันมหัศจรรย์จริงๆนะ แค่แค่สองวันแค่นั้นเอง มนุษย์หูได้ยินได้ เออ มันมันมหัศจรรย์นะมันไม่ใช่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อพันเปอร์เซ็นต์เลยว่า ของ บริษัท lifewave นี่แน่นอนที่สุด เนี่ยแล้วตอนนี้ก็มันหัวเข่าเนี่ยขยับเคลื่อนเนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันหายโดยปริยายเลยเนี่ยหายไปเองนะ ฮะ ทั้งที่ติดได้สี่วันวันนี้เองครับเนี่ยติด X สามเก้า แล้วก็ปิดย้อนใส่ใต้สะดือเนี่ยฮะ ปิดได้สี่วันวันนี้มันหายโดยปริยายแล้วมือตีนที่ชาเนี่ยเคยนอนทับข้างแล้วชาตอนนี้ไม่ชาละปลายนิ้วปลายเท้าก็ไม่ชาละ มันหายโดยปริยายโดยไม่รู้เรื่องเลยว่ามันหาย ปิดไปปิดไปมาไหนแค่สี่วันนั่นเองนี่แหละเข้าวันที่สี่อ่ะ นะ แล้วถ้าเราปิดต่อไปปิดต่อไปได้เลย ผมว่าเห็นผู้นำบอกว่า อ่า คุณลุงมนัสถ้าติดไปเรื่อยๆจนสองเดือนขึ้นไปเนี่ยรับรองว่า คุณลุงมนัสจะต้องหนุ่มขึ้นมาจากเจ็ดสิบเนี่ยลงมาเหลือ ห้าสิบหรือสี่สิบก็ได้นะ อ้าวมันก็ดีสิงั้นนะย้อนย้อนวัยกันมันก็ดีสิ <laughs> คอยอ่าแล้วผมก็จะติดต่อไปฮะเพราะว่าผมยังมีเหลืออยู่เยอะเพราะว่าผมลงโกนไว้มันมันก็มีเยอะมีเยอะ ก็จะใช้เรื่อยไปฮะแล้วก็จะแนะนำคนที่อ่าแล้วผมก็แนะนำเนี่ยคนสวนส้มเนี่ยโทรมาบอก เออ เออมาให้หน่อยอะไรเนี่ยจะสมัครยังไงอะไรเนี่ยไอ้ผม คุยกับเขาอะไรจะอะไรเนี่ยเขาก็จะสมัครด้วยอะไรเงี้ย ก็ แล้วคนป่วยในบ้านเขามีข้างๆบ้านเขามีแล้วนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ อ่า ครับแล้วผม ก็อยากจะเรียนถามด้วยว่าคนที่เป็นไส้เลื่อนเนี่ย เราติดตรงไส้เลื่อนได้ไหมเรื่องตรงไหนแบบว่าไงแล้ว อ่า มันไม่ต้องผ่าใช่ไหมหมอนัดผ่าที่วันเดือนพฤศจิกาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยไม่ต้องผ่า บอกเขาบอกหมอบอกว่า ไม่ยังไม่ผ่า บอกผม หมอมาทำใจก่อนเนาะแบบนี้ <laughs> แล้วเราก็ใช้ เอ X สามเก้า ปิด เนาะแล้วก็ ปิดตรงใกล้ไส้เลื่อนเนี่ย เพราะว่า
ครับ
ผมบอกว่าอะไรหูรูดไม่ดีอะไรเนี่ยก็
ครับครับ
คงจะไปทำคือยาหูรูด
ก็อย่างเมื่อสักครู่นะครับครับผมอย่างเมื่อสักครู่ที่ที่พี่ยศแนะนำไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับติดตรงใกล้ๆตำแหน่งที่อักเสบนะ
คนที่ท้องท้องโตท้องบวมที่จะเจาะน้ำไม่ต้องเจาะนะฮะต้องไม่ต้องเจาะใช้ใช้ ไอออนปิดตรงไตฮะตรงด้านหลังเอวใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับผมได้ครับ
ครับ
พี่มาถามถามใช่ไหมครับ
อะไรครับ ใช่ไหม ก็คงจะในรูปนี้นะใช่ไหม
ครับต้องติดติดที่ด้านหลังนั่นแหละครับตรงไตนั่นแหละครับ
ก็ ครับครับข้างซ้ายและข้างขวาก็ได้เนาะครับ
ครับด้านด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับติดกลางก็ได้มันถึงหมดละถึงหมด
เดี๋ยวผมจะโทรไลน์โทรไลน์ไปบอกเขาเพราะโทรทางไลน์ไม่เสียตังค์อ่ะโทรทางโทร โทรนั้นจะเสียตังค์แต่โทรทางไลน์จะไม่เสียตังค์มันก็ดีอย่างคุยกันนานๆได้ ครับผมก็มีประสบการณ์ที่เนี่ยแล้วผมก็จะใช้เรื่อยไป อ่าหูได้ยินแล้วนะได้ยินตลอดเลยเนี่ยหูฟังโทรทัศน์ก็ได้ยินชัดเจนตอนนี้ภรรยาเรียกเลย โอ้ไม่ต้องนั่นละคุยอะไรก็ไม่ต้องหาเหอไม่ต้องบางทีหูไม่ก็ได้ยินเนี่ยเขาก็รู้อยู่อ่ะทีนี้เขามารู้ว่าผมได้ยินชัดแล้วเขาเอามั่ง <laughs> เนี่ยเนี่ยติดที่ฉันหน่อยที่เออเอาเราก็เขามีหลายโรคกันเนาะ เอามึนหัวชอบมึนหัวอยู่แล้วเพราะเขาสอยมะพร้าวเนี่ยแล้วมัน หล่นมาสองลูกเล็กลูกหล่นไปทางอีกลูกหล่นใส่หน้าเขาหงายท้องแล้วหัวฟาดพื้นพื้นก็พื้นถนนก็เป็นคอนกรีตเนาะ ต้นมะพร้าวก็อยู่ริมทางเนาะ หล่นมา สลบเลยรถปอเต็กตึงไปส่งสักอารันโรงพยาบาลอารันส่งสักแก้วเลย อ่านอนอยู่สองสามคืนแต่เขาไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่าเขาใช้ยาละลายเลือดได้เพราะว่ามันมันเลือดออกน้อยเลือดออกมาเยอะไงแต่ว่ามันต้องผ่า นะแล้วทุกวันนี้ก็ยังมึนหัวเวียนหัวอยู่เรื่อยเพราะสงสัยสาเหตุจากเรื่องนี้ ผมว่าเออลองปิดตัวนะเผื่อจะหาย อ่าผมไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าฉันเองเนี่ยเธอก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าฉันหูดับมายี่สิบปีอ่ะแล้วตอนมันได้ยินกันมามันอัศจรรย์ว่ะ เออของมันแน่นอนเนาะครับก็ ผมมีเรื่องแชร์แค่นี้ครับ
ครับผม
ก็ครับสวัสดีครับพี่น้องครับทุกคนทุกท่านครับใช้ไปนะก็ติดต่อไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
พี่ พี่คะ
ครับ
ขอโทษนะคะที่ว่าหูดับนี่คือติดบริเวณหลังใบหูใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ฮะติด อ่าติดสี่เจ็ดได้ติดสี่เจ็ดแล้วก็ติดเอ่อ ย้อนที่ใต้สะดือก่อนนะไม่ที่หูเนี่ยที่ข้างหูเนี่ยหูดับเนี่ยเรามันปวดอ่ะมันปวดมากอ่ะมันปวดที่ปวดที่อ่า เอ่อตัว X สามเก้าไปทำงานนะมันมันปวดตรงนี้อ่าแล้วก็เลยผมก็เลยเอาย้อนไปติดตรงที่ปวดมันก็หายปวดไงอ่าไม่ไม่ใช่ว่าอ่าเราปวดแล้วมันติดได้นะเรา
เราสิไปหาเบิ่งกระดิ่งเด้อ รูปแล้วเซฟลงเครื่องเนี่ย
มันมันจะหายโดยปริยายแบบว่าพูดง่ายว่ามันไปทำงานเนี่ย
ส่งเข้าในไลน์
ทั้งอียอดทั้ง X X สามเก้ามันไปทำงานนะ อ่า ติดเฉพาะตรงที่มันปวดตอนนี้ผมก็ออกแล้วออกแล้วว่ามันหายปวดแล้วหายบวมแล้วมันก็ออกได้ติดที่ใต้สะดือเหมือนเดิมครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมของลุงมนัส
เออ หนูขอหนูขอเรียนถามหน่อยนะคะว่าคนที่เป็นโรคไตมานานแล้วก็
ครับ เอ่อขอใหม่นะครับพอดีเสียงหายไปแล้วน่าจะหลุดออกไปแล้ว
เออคนที่คนที่เป็นโรคไตมานานแล้วเขาสามารถเปลี่ยนไตมาแล้วประมาณห้าปี ตอนนี้ เอ่อหัวใจของเขาเต้นผิด
เสียงเป็นไงขาดได้หายนะครับ พี่นิชาชน เสียงหายไปแล้วครับตัดเสียงไปแล้ว อ่ะเสียงหายไปแล้วอ่ะเคสคุณลุงมนัสเมื่อกี้สักเมื่อสักครู่นี้ก็ จากแกที่เข้ามาดู มาอยู่ในห้องเราค่อนข้างจะนานพอสมควรเนาะก็ แกก็เพิ่งเริ่มใช้กันเริ่มใช้ก็
โทษนะคะขอขออนุญาต
ทำให้ มีเหตุมหัศจรรย์เลย
นะคะ คือตอนนี้เขาเปลี่ยนไตมาแล้วประมาณห้าปีแล้วก็หัวใจของเขา
เสียงเบามากครับพี่นิชาชน
จังหวะ แล้วก็ความดันสูงเราควรแนะนำ เขาแบบไหนคะ
สักครู่นะครับพี่เสียงเบามากครับขอขยับไมค์มาที่ใกล้แล้วก็พูดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ฮัลโหลครับพี่ พี่นิสาชนได้ยินไหมครับ <laughs> อาจารย์ อาจารย์ธนวัฒน์
ไปไหนซะแล้ว
พอดีแกน่าจะสัญญาณแกไม่ดี
อ๋อพี่เขาปิด
ครับ
ปิดไปแล้วล่ะ นะครับก็
อาจารย์ได้อัดเสียงเอ่อคุณลุงมนัสไว้ไหม
ก็อัดไว้ชุดเก่านะครับก็ลักษณะเดิมกันแต่
อ่าผม ผมผมผมคิดว่าเนี่ยเอ่อลักษณะการพูดของแกเนี่ยอาจใช้อีกสักพักหนึ่งคำพูดแกจะกระชับขึ้นเหมือนเหมือนพี่พลนะผมว่าอยากดูอีกสักสามเดือน
ครับ ก็ ครับ ขอบคุณคุณลุงมนัสนะครับที่มาแบ่งปันนะแล้วก็ เมื่อกี้พี่นิสาชน ต้องต้องเอาไมค์ใกล้ๆปากนะครับถึงจะถึงจะดังชัดเจนเนาะเสียงมันอาจ
ค่ะค่ะ
ครับผม
หนูขออนุญาตถามอีกครั้งนึงนะคะ
เชิญเชิญครับ
อ่าครับผมครับเริ่มใหม่ครับ
คือ คือคือเขาเป็นโรคไตแล้วก็สามารถเปลี่ยนไตมาได้แล้วประมาณห้าปีแต่ตอนนี้หัวใจของเขาอะเต้นผิดจังหวะแล้วก็มีความดันสูง เราน่าจะแนะนำเขาว่ายังไงดีคะ
อืม หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็เปลี่ยนใจมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะห้าปีแล้วค่ะ
อ่า
ห้าปีแล้ว
ตอนนี้
แต่อาการที่เป็นอยู่นี่คือเป็นเป็นอะไรอยู่ตอนนี้เป็นเป็น
เป็นเป็นหัวใจติดเต้นเต้นผิดจังหวะแล้วมีความดันสูงค่ะ
เพราะเพราะจากการเปลี่ยนใจหรือว่าอะไร หรือไม่เกี่ยวกัน
เออแต่ไม่อะเปลี่ยนไตก็ก่อนที่จะเปลี่ยนไตอะเป็นแล้วก็หลังพอพอเปลี่ยนไตเสร็จแล้วมันเพิ่งมาเป็นแค่อืมประมาณปีสองปีเนี้ยค่ะที่เริ่มหัวใจ เต้นผิดเต้นผิดจังหวะนะคะ เพิ่งมาเป็นทีหลังอีก
ก็ต้องดูเขาดื่มน้ำน้อยไหมนะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับก็ต้องดูว่าเลือดเขาเหลวหรือเปล่าตอนนี้ระบบการทำงานของหัวใจเนี่ยมันก็ต้องประกอบกันเนาะการไหลเวียนของเลือดดีไหมนะครับเขาดื่มน้ำน้อยหรือเปล่านะครับแล้วก็ เกี่ยวกับหลายอย่างถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะลองลองให้เขาใช้ดูแล้วก็ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับบางคนเขาไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบดื่มน้ำเลยนะครับต้องต้อง บอกกันจริงๆว่าให้เขาดื่มน้ำให้มากขึ้นร่างกายเขาต้องการน้ำระบบไหลเวียนของเลือดไม่ดีระบบการทำงานหัวใจก็จะผิดปกติ นะครับอันนี้สำคัญนะลองดูนะครับ
เขาสามารถใช้ทั้ง X สามสิบเก้า และ วาย เอท Eon ได้ไหมคะหรือว่าควรจะแนะนำแค่ X สามสิบเก้า ดีค่ะ
ก็ถามว่าใช้ได้ใช้ได้ทั้งคู่เลยไหมก็ใช้ได้ทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะลองลองใช้ดูครับ แล้วก็ สามารถใช้ได้ทุกคนนะทั้งสองอย่างนี่แหละแต่ว่า เราจะลอง X สามสิบเก้า ก่อนก็ได้ หรือ นะร่างกายของเราเนี่ยมันมี เซลล์เนื้อร้ายทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ว่าถามว่าถ้าเราใช้ควบคู่กันไปมันก็จะขับ สิ่งเหล่านั้นออกได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ลองใช้ได้ทั้งคู่เลยก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่พี่นิสาชนผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้ไหมครับ
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ ช่วยได้ อ่าเดินได้ขับรถได้อะไรได้
สามารถที่จะ โอเคนะครับคราวนี้วิธีการ ถ้าเกิดเขายังไม่เคยใช้เลยนะครับเราจะไปเริ่มใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาการที่เขาถ้าเขากังวลเรื่องของพวกการเต้นหัวใจที่มันผิดผิดจังหวะเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้สูตรเหมือนกันนะครับสูตรสูตรที่เราใช้ก็คือสอง สองพักสองนะครับก็คือ แปะเข้าไปดูก่อนนะครับสองชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ให้เขาประเมินว่าหัวใจเขาเนี่ย ผิดปกติจากเดิมหรือเปล่า มันจะมาเหมือนเดิมหรือมันจะผิดผิดมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็ให้เขาลองเองนะครับจากนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าผิดปกติมากนะครับให้เขาหยุด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็จากนั้นก็พักแล้วก็แปะใหม่อย่างเงี้ยครับสลับสลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็สองชั่วโมงแล้วก็พักสองชั่วโมงแล้วก็ติดใหม่สองชั่วโมง
มีเคส มีเคสที่